สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก
ช่วงที่ สาม แล้วนะคะ ของตื่นมาติวได้เวลาของช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้ว นั่นก็คือติวโต้แฟนกับช่วงที่ทุกคำถามเนี่ยครูพี่เมฆจะเอามาตอบให้นะคะ ใครมีคำถามที่ยังไม่ได้โพสต์ก็โพสต์ได้เลยที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ตื่นมาติว ไม่ว่าจะเป็นคำถามในวิชาต่างๆ ที่ไม่เข้าใจ หรือจะเป็นคำถามเกี่ยวกับคณะหรือสาขาที่ตัวเองอยากเรียนก็ได้ ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไง ใช้คะแนนวิชาอะไรในการสอบเข้าบ้างอ่ะงั้นถ้าพร้อมแล้วก่อนที่จะไปติวนะคะ ช่วงนี้สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุกไปติวกันเลยค่ะ
กลับมาติวโต้แฟนกันต่อนะครับช่วงนี้ก็เป็นคำถามที่น้องๆนะฝากเข้ามาทางแฟนเพจนะครับใครมีคำถามอย่าลืมลูกนะฝากมาได้นะแฟนเพจตื่นมาติวนะครับสองช่วงที่ผ่านมาเราติวความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับรัฐนะครับช่วงนี้มาตอบคำถามรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยคำถามเกี่ยวกับอยากเข้าคณะนู้นคณะนี้มากันเยอะวันนี้มีคณะหนึ่งครับที่น้องๆถามกันมาซ้ำๆกันนะครับ คณะแรกนี่รู้สึกถามว่า น้องอะไรเอ่ยนะแป๊บหนึ่งนะลูกสุภาวดีเนตรทิพย์ถามว่าจิตวิทยาคืออะไรคะแล้วต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ เดี๋ยวครูเสริมคำถามให้ไหม แล้วต้องอยู่คนบ้าทั้งวันหรือเปล่าคะหลายคนจริงๆนะลูกนะบางคนเนี่ยอยากเรียนไปศึกษามาแล้วนะพอกลับไปถามพ่อถามแม่ แม่ขาหนูจะเรียนจิตวิทยา สิ่งแรกที่พ่อแม่คิดคืออะไรครับน้องลองคิดตามนี้ <laughs> เธอไปเรียนคนบ้าเหรอแต่น้องครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ จิตวิทยาเนี่ยคือน้องๆบอกว่าคณะพวกนี้นะมันเป็นคณะ ทางด้านสังคมศาสตร์ จริงไหมสังคมศาสตร์คือ การศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์เกี่ยวกับสังต่างๆนานาแหละแต่ มีการเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยคิดวิทยาศาสตร์เข้ามาวิเคราะห์นะครับ นั้นจิตวิทยานะครับก็เป็นการเรียนเรียนออกมาแล้วเนี่ยนะครับน้องจะได้วุฒิอะไรรู้เปล่า วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาจิตวิทยานะครับเป็นการศึกษาแง่ลูกศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์ แต่ไม่ได้ศึกษาแบบ อะไรล่ะนั่งเทียนคิดไปเองไงเราใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ นะครับยกตัวอย่างเช่น น้องเวลาดูหนังหนังฝรั่งนะไอ้คนตัวใหญ่ๆดำๆนะ บางทีแบบ มันต่อยทีนะมีเรื่องทีนะเป็นไง ดูรุนแรงไหม รู้สึกเรากลัวป่ะลูก สมมุติน้องไปเที่ยวอเมริกาเจอไอ้ตัวใหญ่ๆไม่ต้องใหญ่หรอกเจอแค่พี่ พี่บัวขาวน้องก็กลัวแล้ว <laughs> ใช่ไหม น้องใช่ไหมครับว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่เขาทำลงไปอ่ะ เกิดจากเกิดจากโครโมโซมครับ เขามีโครโมโซม X Y Y เออปกติผู้หญิงอะไร X X ผู้ชาย X Y ไอคนนี้เป็น X Y Y เห็นไหมคือมันมี Y เพิ่มอีกตัวหนึ่งมันเลยแสดงความเป็นชายมากกว่าปกติ มีเรื่องปุ๊บต่อยมีเรื่องปุ๊บตีเห็นไหมครับถามว่า ถ้าบางทีเราไม่เข้าใจเด็กคนนั้นเนี่ย ไอเด็กคนนี้มันก้าวร้าวไอเด็กไม่ดีความจริงแล้วเฮ้ยวิทยาศาสตร์มันอธิบายได้ มันจิตวิทยาเนี่ยนอกจากศึกษาทำไมคนนี้ถึงคิดอย่างนั้นคนนั้นทำอย่างนี้นะเราเอาความรู้เอาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เข้าไปด้วยซึ่งมันจะแตกต่างกับมนุษยวิทยา ฮะถ้ามนุษยวิทยาเนี่ยอันศึกษาก็เกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมมนุษย์โดยตรงๆจะเน้นสังคมเยอะๆนะครับแต่นี่คือเน้นเป็นความเป็นวิทยาศาสตร์พฤติกรรมของมนุษย์จิตของมนุษย์แล้วพวกนี้เขาจะรู้เลยครับว่า จะต้องคิดต้อง ต้องให้ยากระตุ้นอะไรต้องเปลี่ยนอะไรอะไรต่างๆคล้ายๆการรักษาแต่ก็ไม่ไม่เหมือนจิตแพทย์ นะไม่เหมือนจิตแพทย์นะครับ หลายคนบอกแล้วต้องอยู่กับคนบ้าตลอดไปไหม ไม่จริงหรอกนะครับอย่างเด็กที่ติดเกมตลอดเวลาใช่เด็กใช่คนบ้าไหมลูก ไม่ใช่ใช่ไหมพ่อแม่ว่าแล้วก็ไม่ได้ก็เลยไปปรึกษานักจิตวิทยาบอกเออต้องพูดกับลูกแบบนี้นะ ถ้าไม่ให้เขาเล่นเกมนะลองเอารางวัลอย่างอื่นไปล่อเขานะเห็นไหมนี่คือจิตวิทยา แต่ถ้าเป็นจิตแพทย์ นะครับอันนั้นก็เป็นพวกอาจจะคล้ายๆโรคจิตหรือเป็นคนบ้าต้องรักษาต้องให้ยาต้องแบบนั้นไปเลยนะครับ เข้าไปแล้วเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไร มันก็มีสาขาไงลูกนะเช่นจิตวิทยาคลินิกนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทดสอบทางจิตวิทยาจิตวิทยาอุตสาหกรรม จิตวิทยาพัฒนาการจิตวิทยาสังคมจิตวิทยาที่ปรึกษาแต่ที่น้องๆน่าจะพบเจอบ่อยสุดก็คือจิตวิทยาการแนะแนว เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับนักจิตวิทยาแนะแนวก็จะคอยปรึกษาให้ปัญหาทุกอย่างลูกอกหักก็ไปหานักจิตวิทยาแนะแนวได้เครียดอ่านหนังสือไม่ทันกลัวสอบเข้าไม่ทันเพื่อนเพื่อนอ่านไปสิบบทและเราก็ได้หนึ่งบทนักจิตวิทยาแนะแนวก็เข้ามาช่วยเราเพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนถึงได้มีครูแนะแนวนะครับและแต่ถ้าไม่รู้จะปรึกษาทางไหนก็นี่ครับในรายการตื่นมาติวเนี่ยส่งคำถามมาได้นะพี่เมฆพยายามจะหาคำตอบมาให้กับพวกเราได้โอเคนะเคลียร์ลูกนะเกี่ยวกับเรื่องคณะจิตวิทยา อีกคณะหนึ่งครับที่ถามมารู้สึกว่านี้เป็นสองคนถามมาตรงกันเลยนะคนแรกนี่เขียนชื่อภาษาไทยมาเลยครับนายอดิศักดิ์คำถา อีกคนหนึ่งนะครับชื่อว่า โอซอน จากกระวุฒินะครับคนนี้น่าสนใจครับ นะอดิศักดิ์คำถาเขาบอกบอกเลยครับว่าครูพี่เมฆครับผมอยากเรียนรัฐศาสตร์ IR หลายคนถามอะไรคือ IR ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะ International Relation ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ถ้าที่มหาลัยบางแห่งก็เรียกว่าการทูตตรงๆบางที่ก็เรียกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรียกว่า IR IR นะครับมากเลยครับอยากเข้ามากอยากถามว่า IR ของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ต้องเป็นน้องจากภาคอีสานชัวร์ นะครับทางอีสานนะมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยเขาใช้คะแนนอะไรบ้างภาษาที่สามจำเป็นไหม พวกฝรั่งเศสเยอรมันเพราะว่าบางทีเด็กวิทย์ก็อยากจะเข้า บางคณะบอกว่าต้องใช้ภาษาฝรั่งเศสจบเรียนไม่ได้ น้องๆครับอันนี้พูดให้ฟังใครมีน้องอยู่มสาม นะน้องอยู่มสามไปดูนิดนึงนะครับ บางทีเนี่ยอยากจะเข้าคณะนี้สาขานี้มากปรากฏว่าไปเลือกเรียนศิลป์คำนวณ พอไปมหาลัยนี้บอกเฮ้ยต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นจบเลยครับ ศิลป์คำนวณไม่เคยเรียนญี่ปุ่น ใช่ไหมไอ้การเลือกสายตอนตอนที่หนูจะเลือกสายเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเกรดถึงแล้วก็เลือกสายวิทย์ หรือไม่ไม่ใช่ว่าหนูเกลียดเลขหนูจะไปเรียนศิลป์ภาษาหนูต้องมองข้ามไปถึงนั้นเลย พี่ไม่รู้ว่าอดิศักดิ์คนนี้อยู่ชั้นไหนแต่บอกให้อดิศักดิ์ดีใจไว้เลยว่าไม่ต้องใช้ภาษาที่สามลูก โอเคไหมเออถ้าหนูจะเรียนสายวิทย์สายอะไรมาเข้าไปเลยลูก <coughs> นะครับฝรั่งเศสเยอรมันพูดตรงๆบอกถึงครูบอกว่าใช้ ถ้าหนูอยู่ม หก มานั่งเริ่มต้นเรียนฝรั่งเศสใหม่ตอนนี้จะสู้เขาได้ไหมล่ะ ไม่ได้เพราะนั้นบอกนะว่าที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามไม่ต้องใช้ แล้วใช้อะไร ภาษาไทยสังคมอังกฤษโอเคไหม ภาษาไทยสังคมอังกฤษแล้วก็แกะ นะครับใช้เท่านี้ครับลูกนะสบายเลย แล้วเราควรเตรียมตัวอ่านหนังสืออะไรบ้างครับ ก็อย่างที่ครูบอกลูก เวลาเราจะเข้าคณะไหนเนี่ยเช่นจะเข้ารัฐศาสตร์ บางคนบอกผมต้องอ่านการเมืองเยอะๆใช่ไหมไม่ใช่นะครับ มันสอบก็สอบเหมือนชาวบ้าน สอบภาษาไทยก็เหมือนทุกๆคนเหมือนที่ครูพี่กวางติวไง มีอะไรบ้างอะหลักภาษาการใช้ภาษาวรรณคดีอ่านให้ครบทำข้อสอบเก่าจบ สังคมศึกษาบอกวิผมเข้ารัฐศาสตร์ผมอ่านแต่การเมืองการเมืองเมืองว่าบอกวันนี้ไงเรียนเรื่องรัฐไปแล้วอ่านการเมืองเรื่องรัฐเรื่องรัฐ ก็ไม่จำเป็น เพราะข้อสอบออกหมดเลยศาสนาก็ออกภูมิศาสตร์ก็ออกเศรษฐศาสตร์ก็ออกต้องรู้ทุกเรื่องภาษาอังกฤษรู้ทุกเรื่องเอาเป็นว่าเตรียมตัวอย่างไรเขาบอกว่าอ่านหนังสือตามหลักสูตรม.ปลายที่มีนี่แหละ อ่านทบทวนทำโจทย์และที่สำคัญตื่นแต่เช้ามาดูรายการเราครับนะรับรองน้องได้ความรู้แน่ๆเลยครบหมดเลยนะภาษาอังกฤษเรามีสังคมเรามีภาษาไทยเรามีนะครับและหรือถ้าใครอยากให้ติววิชาอื่นส่งมานะเดี๋ยวทีมงานจะพิจารณาให้นะครับ อีกคนนึงครับน้องโอซอนเนี่ยบอกว่าอยากเข้ารัฐศาสตร์ IR ธรรมศาสตร์ดีมากใครถามแบบนี้อยากจะตอบให้เพราะมีมหาลัยชัดเจน ไม่ใช่ถามมาล่องๆลอยๆน้องครับมหาลัยมีเยอะมากนะลูกนะธรรมศาสตร์ต้องใช้ภาษาที่สามหรือไม่ มาอีกแล้วกลัวอีกแล้ว เมื่อกี้นี้สารคามบอกไม่ต้องใช้ดีใจไปเลยใช้แต่อังกฤษ ธรรมศาสตร์มั่ง ธรรมศาสตร์ดีใจกว่านั้นอีกอังกฤษก็ไม่ต้องใช้เห็นนะสอบตรงรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์หนูใช้สองอย่างไงครับหนึ่งความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรัฐศาสตร์ วันนี้ไงวันนี้แหละถ้ามาดูไม่ทันกลับไปย้อนดูเลยความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรัฐความรู้เรื่องเกี่ยวกับรัฐที่ครูสอนไปอะ วันนี้เลยนะและไปดูเรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญดูข่าวการเมืองดูการเลือกตั้งดูเรื่องต่างข้อสอบเป็นตัวเลือกสองเขียนเรียงความถ้าอยากเข้ารัฐศาสตร์สาขา IR ก็เรียงความเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เช่นถามว่าในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเราควรจะปรับตัวอย่างไรหรือเราควรจะมีความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านอย่างไรเพื่อไม่ให้ทะเลาะกันแบบนี้นี่คือการเรียงความเกี่ยวกับเนี่ยรัฐศาสตร์หนูสอบสองอย่างจบ แต่ทั้งอดิศักดิ์ทั้งโอซอนบอกพี่ครับคนมันแข่งกันเยอะถ้าผมพลาด ถ้าถ้าพลาดเรายังมีสนามสุดท้ายคือการแอดมิชชั่นกลางนะแอดมิชชั่นกลางนั้นน้องใช้ แกด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สิ่งที่หนูเรียนมาเช่นใช้คณิตศาสตร์ก็ได้หรือใช้ภาษาก็ได้ ถ้าเราไม่รู้เรื่องภาษาฝรั่งเศสเยอรมันญี่ปุ่นเราก็ใช้คณิตศาสตร์ นะครับถ้าเรารู้ภาษาก็สอบภาษาเท่านี้ครับน้องก็สามารถเข้าไปเรียนรัฐศาสตร์ได้ตามที่ทุกคนต้องการ โอเคไหมวันนี้ได้สองสาขาครับจิตวิทยากับรัฐศาสตร์สาขาอื่นสนใจที่ไหนอะไรยังไงถามมาได้ถ้าพี่เมฆตอบได้จะยินดีรีบมาตอบให้พวกเราเลยนะครับช่วงนี้ขอขอบคุณ Nestle Wafer กรอบสนุกนะครับช่วงหน้าไปดูอาชีพ interior ครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างพี่แพรวจะพาเราไปดูในช่วงติวยันโตนะครับพี่เมฆลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก